อะระหังสัมมา อย่าให้ทำลาย ห้ามฆ่าสัตว์ ข้อที่สอง ห้ามมุสา ข้อที่สาม ห้ามผิดรูป อทินนาทานา เว หุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเณยโย อัญชลีกรณีโย อนุนัง สาลีนัง โภชนานัง อุทธามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมานิ ชยันโต เพื่อให้เป็น
ครับ มองกล้องนี้นะครับ
ทิตาปันรังเก สีเส ปะทะวิโป คะเร อภิเสเก สัพพะพุทธานัง
โอเคครับ
ครับ
โอเคครับ
โอเคครับ
ขอให้สมุทรปราการเป็นแชมป์ ขอให้สมุทรปราการเป็นแชมป์ แดดร้อน วาเลนไทน์มีอะไร